สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ด้วยเรื่องราวของนายชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับเป็นอดีตนายก
รีวิวพวกนี้กันนะครับเป็นวันเกิด
วันนี้วันอะไรครับ
ส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
น้องกันครับ วันนี้
ล่าสุดครับวันนี้ทางเรือนจำกลางจังหวัดสมุทรปราการ
วัน นี้
ได้ปล่อยตัวนายชนสวัสดิ์อัศวเหม
วันอะไรวันนี้วันอะไร
วัน
หลังจากได้พักโทษจำคุกหนึ่ง
วันเกิดครับ
ปี หกเดือน
อ่า
แล้ว
คดี
อ่ะครับ
เราก็จะมารีวิวอันนี้ก่อน
ทุจริตเลือกตั้งเทศบาลนครสมุทรปราการ
อันนี้เป็นของใหม่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ
รวมเวลาจำคุกจริงๆนะครับ หนึ่งปีกับอีกสามสิบสามวันครับ
อ่าโชว์ด้วยครับเป็นอะไรครับ
นี่เป็นมือเล็บครับ
นายชนสวัสดิ์อัศวเหมอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อ่าแล้วมีอะไรอีกครับ
มีนี้ด้วยครับนี่มีอันนี้อยู่ข้างในมีกล่องดินสอนะครับ
สมุทรปราการ ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำกลางจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับ
แล้วเราก็จะมา
หลังจากถูกศาลตัดสินจำคุกในคดีทุจริตเลือกตั้ง
รีวิวอันนี้ด้วยครับมีเบนเทนอยู่
เป็นอะไรอันนั้นเป็นอะไรครับใครให้ครับ
สมาชิกสภาเทศบาลสมุทรปราการเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เออจะจองให้ก็ลูกเป็ดให้ครับ
หลังจากใช้เวลาต่อสู้ใน
อ่าเจ้าจอมกับลุงติ๊
อันนี้
ชั้นศาล
บให้
เป็นขวดน้ำนะครับสีมันระบายอยู่ครับ
นานเกือบสิบหกปี ก่อนที่ศาลฎีกาจะพิพากษาลงโทษจำคุกหนึ่ง
แล้วใครให้ครับโชว์ด้วยสิ
ปีหก เดือน
เออ อาร์เอ็นให้ครับ
เมื่อวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้า
ครับแล้วมีอะไรอีกครับ
มีเสื้อครับมี
สิบแปด รวมระยะเวลา
ไหนเสื้อโชว์
เสื้อ
จำคุกจริง
เสื้อ
หนึ่ง ปี สามสิบสาม วัน
เสื้อรูปอะไรครับ
การปล่อยตัวออกจากเรือนจำในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากนายชน
เสื้อรูปเบนเทนเหมือนกัน
อ่าอันนี้ของใครครับ
สวัสดิ์เป็นนักโทษชั้นดี จึงได้รับการเสนอชื่อให้ลดโทษ
ของ หนูครับ
เนื่องในวันเฉลิม
หมดแล้วนะครับ
จบยังครับ
พระชนมพรรษา
จบแล้วครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม
อ่าสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ราชินีนาถสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
อยากรู้อ่ะ